5 อันดับไม้ด่างที่ทำรายได้ให้กับมือใหม่ มีอะไรบ้าง ไปชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Power Plant ช่องของคนรักต้นไม้และสนใจหารายได้จากการปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนอื่น จะมาบอกว่า ถ้าเรายังเป็นมือใหม่เนี่ยไอ้ไม้ด่างระดับหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่มีความชำนาญนะครับเรายัง ไม่สามารถที่จะ ปลูกหรือดูแลเขา ได้นะครับเนื่องจากประสบการณ์เรายังน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจะมาแนะนำ ต้นไม้ สำหรับมือใหม่นะครับที่เราดูแลง่ายและสามารถสร้างรายได้ ให้กับมือใหม่อย่างพวกเราได้อย่างรวดเร็วนะครับ5อันดับนะครับ ผมจะจัดอันดับจาก 5 4 3 2 1 ไปนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนว่า 5 อันดับที่ผมจัดมาเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็น มาตรฐานสากลหรืออะไรนะครับ แต่เป็น จากประสบการณ์ที่ผมเริ่มหัดเลี้ยง และเริ่มขาย อยู่ในตลาดทั้งออนไลน์และร้านขายต้นไม้นะครับ ก็จะพอทราบว่า ต้นไม้ชนิดไหนเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรานะครับ คือเราขายออกง่ายเลี้ยงง่ายดูแลง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีรายได้โดยการ ปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านนะครับเรามาดูต้นไม้ชนิดแรกนะครับในอันดับที่5นะครับฟิโลก้านส้มนะครับ เจ้าฟิโลก้านส้มเนี่ยนะครับ จะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับมันเป็นไม้ตระกูลฟิโลนี่คำว่าตระกูลฟิโลนี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราแน่นอน ลักษณะเอาลักษณะเขาก่อนนะครับลักษณะเขาจะเป็น ใบใหญ่สมบูรณ์นะครับถ้าเราเลี้ยงไปปี2ปีเดี๋ยวใบเขาจะยาวได้ประมาณ 50-80 เซนเลยนะครับส่วนจุดเด่นของเขาคือก้านนะครับก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีส้ม เราถึงเรียกว่าก้านส้มนะครับ แล้วถ้าเหนือจากตัวเนี้ย ถ้าเป็นก้านส้มด่างณเวลานี้นะครับเดือนสิงหาปี64นะครับ ที่ผมเจอใน ตลาดออนไลน์นะครับ น่าจะอยู่หลักแสนเลยเราก็ ตัดไปก่อนอย่าเพิ่งไปเลเวลนั้นเรามือใหม่เรามาก้านส้มธรรมดานะครับ เขาจะอยู่ใน rate ราคาหลักพัน ถึงหลัก 4-5 พันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมจึงมองแล้วว่า เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราทีนี้การเลี้ยงเขานะครับเขาจะชอบ วัสดุปลูกทั่วๆไปคือดินโป่งเหมือนเดิมเลยครับมะพร้าวสับ กับขุยมะพร้าว นะฮะเพอร์ไลท์นะครับให้โป่งไว้ก่อนเลยรดน้ำแล้วผ่านตลอดอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากแล้วก็เรื่องแสงนะครับเราก็เลี้ยงใน แสงลำไรเหมือนเดิมอย่าพยายามให้เขาโดน แดดโดยตรง นะครับเป็นเวลานานๆแต่ทีนี้มันจะมีอยู่ข้อนิดนึงทริคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ายังเป็นต้นที่ก้านเขายังไม่ออกสีส้มเนี่ย เราต้องเอาเขาออกไปเขาตากแดดบ้างทีนี้ช่วงที่เหมาะสมของการตากแดดเขาเนี่ยประมาณ7 โมงถึง9 โมงนะครับหรือพระอาทิตย์เริ่มขึ้นจากท้องฟ้าถึง9 โมงเนี่ย เราก็เอาออกไปตากบ้างนะครับ การรดน้ำ ก็3 วัน 4 วันครั้งเหมือน ตระกูลฟิโลทั่วไปนะครับการให้ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตรละลายช้าเหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียของเจ้าก้านส้มนะครับมีอย่างเดียวนะครับโตช้ามากๆนะครับส่วนการขยายพันธุ์ ก็ มีทั้งการ เขี่ยเนื้อเยื่อตอนนี้ก็มีเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็มีการขยายพันธุ์ด้วย การตัดข้อตัดยอดเหมือนกันนะครับสรุปแล้ว เจ้าฟิโลก้านส้มเป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งที่เราน่าสนใจสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราที่จะสร้างรายได้นะครับ ต่อไป ไม้ชนิดต่อไปนะครับ อันดับ 4 นะครับฟิโลเดนดรอนเบอร์มาร์กหรือบางคนเรียกเบอร์เบอร์มาร์ก ความน่าสนใจของเจ้าเบอร์มาร์กนะครับ หนึ่งเลยราคาเขาอยู่ที่หลักพันต้นๆถึง 4 ถึง 5,000 นะครับ และ การเลี้ยงดู นะครับ ง่ายเหมือนเดิมนะครับฟิโลนะครับ การเลี้ยงดูก็ง่ายนะครับ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับเป็นหลักแล้วก็ถ้ามีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟเราก็ใส่ผสมไปด้วยเหมือนกัน ไอ้เจ้า เบอร์มาร์กตัวเนี้ย ลักษณะที่น่าเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งคือใบสวยนะครับใบก็จะด่างการด่างและด่างไม่เหมือนกันอันนี้ half เห็นไหมอันนี้ด่างกระจาย ใช่ไหมแต่ละใบเนี่ยก็จะ ด่างสวยงาม นะครับ ข้อดีอีกอย่างคือ เขาจะไม่ค่อยใบไหม้ไม่เหมือนกับ ไม้ด่าง ชนิดอื่นนะครับ ทีนี้การ ดูแลเขาชอบแสงลำไรนะครับไม่โดนแดดโดยตรงนะครับแล้วก็เลี้ยงในที่ลำไรการรดน้ำนะครับ2วันครั้ง หรือดูวัสดุ นะครับว่าเขาแห้ง จริงๆเราปล่อยแห้งได้อีกวัน2วันนะครับเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเขาชอบแค่ความชื้นนะครับ สรุปก็คือ 2-3 วันครั้งเหมือนกันนะครับส่วนการขยายพันธุ์เขานะครับ เราก็แยกกอเหมือนชนิดอื่นนะครับง่ายเหมือนกันนะครับ การแยกกอการตัดยอดการตัดตอนะครับเขาจะมีรากอากาศออกมาพอมีรากอากาศออกมาเราก็ค่อย ตัดขยายพันธุ์เขานะครับอันนี้ก็จะมีหลอดมีอะไรแต่ เป็น เจ้าเบอร์มาร์กเนี่ยเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายมากง่ายจริงๆเพื่อนๆนะฮะน่าสนใจทีเดียวสำหรับการหารายได้กับเจ้าเบอร์บาร์กตัวนี้นะครับส่วนข้อเสียของเขานะครับที่เจอเลยคือเห็นเขาด่างแบบนี้นะครับเลี้ยงไปเขาจะออกใบเขียวได้นะครับ มันจะไม่เสถียรนะครับเจ้าเบอร์มาร์กเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เราก็ต้องไล่ตาด่างนะครับส่วน การปลูกโดยละเอียดการ ขยายพันธุ์โดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะ พากันทำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาชวนเพื่อนๆขยายพันธุ์เจ้าเบอร์มาร์กกันนะครับ ก็เป็นอันว่าอันดับ4นะครับเจ้าเบอร์มาร์กไม้ด่างหลักพัน แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราอีกหนึ่งชนิดนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับจบไปนะครับสำหรับอันดับ4เจ้าเบอร์มาร์กนะครับอันดับต่อไป ชนิดต่อไปนะครับอันดับ3นะครับเพื่อนๆ อันดับ3ผมยกให้เจ้าอีพีด่างขาวนะครับเจ้าอีพีด่างขาวเนี่ยครับ เป็นไม้ ที่แปลงร่างได้อีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมตัดยอดตัดข้อเข้ามาวางนะครับจริงๆแล้วเวลาเขาโตเนี่ย ใบเขาจะฉีกเหมือนลักษณะ ใกล้เคียงกับความสวยจะใกล้เคียงกับพวกมอนเตล่านะครับใบก็จะฉีกขาวสวยเลยทีนี้ว่า ต้นแม่ผมอยู่ข้างนอกก็เลยไม่ได้มาให้เพื่อนๆดูในนี้นะครับ การดูแลนะครับการดูแลเจ้าอีพีนะครับ การดูแลก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ปลูกในที่ลำไรไม่โดนแสงโดยตรงนะครับอากาศถ่ายเท วัสดุปลูก มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์เหมือนกันนะครับ การรดน้ำ 2-3 วันครั้ง การให้ปุ๋ยละลายช้าเหมือนกันนะครับ สูตรส่วนใหญ่ผมจะใช้ออสโมโคสนะครับ แล้วก็ เรื่องราคา ทำไมถึงเหมาะกับมือใหม่อย่างพวกเรา ราคาเขาอย่างสมมติผมตัดข้อมา1ใบอย่างเงี้ยเขาจะเสนอขายกันตามท้องตลาดเนี่ยอยู่ประมาณ500 บาท ถึง 1,000 นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนกัน2ใบ3ใบก็ บวกไปขายเป็นใบประมาณ ใกล้เคียงกับพวก เงินไหลมาด่างขาวแต่ราคาเขาจะสูงขึ้นนิดนึง จะสูงกว่าเงินไหลมาด่างขาวนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเขาเป็นฟอร์มใหญ่กว่านี้เขาก็จะขึ้นหลักพัน นะครับ ถ้าล่างเขาใบเขาแตกแล้ว ฟอร์มใหญ่หลายใบก็หลายพันนะครับเพื่อนๆ ข้อดี คือ ตามท้องตลาดยังหาง่ายนะครับการขยายพันธุ์ง่ายเหมือนกันกับเจ้า เงินไหลมาด่างขาวนะครับ เจ้าฟิโลด่างเจ้าอีพีด่างเนี่ย เขาจะเป็นไม้ข้อยาวเขาจะทอด ไหลถ้าเราเอาขึ้นหลักเขาก็จะ ไต่ขึ้นหลักนะครับแต่ถ้าบางเพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็จะปลูก ให้ไปกับหน้าดินนะครับไปกับแนวนอนเขาก็จะออกรากง่ายไปกับแนวนอนเราก็สามารถตัดได้เลยเพราะเขาเป็นไม้ข้อยาว และก้านเล็กนะครับการเลือกซื้อนะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราไปเจอใบที่เขาไม่ค่อยด่างแบบประเภทนี้นะครับเราดูที่ก้านก้านก็จะเป็นขาวกับเขียวนะครับเขาจะเรียกว่าด่างลงก้าน ทีนี้เราดูอย่างนั้นแล้วเราเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆซื้อมาได้เลยครับยังไงใบต่อไปเขาก็ด่างข้อเสียของเขานะครับคือถ้าเราซื้อตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ราคาเขาจะสู้ ตอนที่เขาแปลงร่างเป็นใบฉีกแล้วไม่ได้นะฮะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเรานะครับความพอใจของเราเราจะ สั่งซื้อมาขยายพันธุ์หรือ งบประมาณเรามีเท่าไหร่นะครับเราก็สั่งซื้อตามงบประมาณที่เรามีเพราะเรา เป้าหมายของเราคือสั่งซื้อมาเพื่อขยายพันธุ์ ขายนะครับหารายได้พิเศษของเรานี่นะครับเดี๋ยวก่อนหลักการให้ดูด้านหลังใบถ้าสวยจริงๆนะครับอีพี เป็นไม้ที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับเพื่อนๆ จบไปกับอันดับ3นะครับเจ้าอีพีด่างสรุปเลยง่ายๆเลยราคาและความต้องการของตลาดรวมทั้งความด่างที่สวยงามของเขาเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับมาพบกับอันดับ2ของเดือนสิงหาคมปี64นะครับไม้ด่างที่มาแรงสำหรับ มือใหม่อย่างพวกเรานะครับ เจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ข้อดีนะครับ ตลาดต้องการมาก ข้อดีของเจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ตลาดต้องการสูงณขณะนี้นะครับ ขยายพันธุ์ง่าย เลี้ยงดูง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเก่าๆแล้วเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆไป สอนการขยายพันธุ์การ สมดินปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ จะมีอยู่คลิปเก่าๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ย้อนไปดูได้นะครับ เพื่อนๆวันนี้ผมขอพูดคร่าวๆ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ การดูแลนะครับ เลี้ยงในที่ลำไร ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ เขาขยายพันธุ์โดยการ แทงหนอ เราก็ตัดหนอหรือ ตัดตอนะครับ หรือตัดยอดแล้วก็เอาไปอบนะครับ ดินปลูกนะครับ ดินปลูกเราก็จะมีหลักๆเหมือนเดิมมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟ ใครมีก็สองอย่างนี้ก็ใส่ผสมได้ เนื่องจากเขาเป็นไม้ที่ชอบความชื้นนะครับ ไม่ชอบแฉะ เพราะฉะนั้นหลักๆคือวัสดุปลูกเนี่ยเราปลูกแล้วรดน้ำแล้วน้ำสามารถผ่านลงใต้กระถางได้เลยนะครับ ส่วนข้อเสีย นะครับ ข้อเสียคือ ถ้าเราไม่ดูแล ใกล้ชิดหมายถึงเราจับไปตากแดดโดนแดดโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยใบเขาจะไหม้ง่ายนะครับ ทีนี้ใบไหม้ง่ายเนี่ยเราก็ต้องมา รักษาเขาโดยการตัด ถ้าใบเขาไหม้นะเพื่อนๆเราก็ต้องเล็มใช่ไหมพอเราเล็มไปแล้วเนี่ยใบเขาก็ ลดความสวยงามลงนะครับ เราจะไปขายในราคาที่เรา ต้องการก็ไม่ได้นะครับการดูแลอีกอย่างหนึ่งนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็ใส่ออสโมโคสเหมือนเดิมเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตร 3 เดือน ข้อดี ของเจ้าเงินไหลมาด่างขาวอีกอย่างนะครับ เพื่อนๆคือราคานะครับ ตอนนี้ ความต้องการของตลาด มีเยอะมาก เพื่อนๆที่ปลูกและเอามาลงขายกันเนี่ยส่วนใหญ่จะขายเป็นใบนะครับ พอ ก็จะตีราคาเป็นใบ ใบหนึ่งนี่300ถึง500นะครับ ถ้าอย่างต้นเนี้ย3ใบด่าง3ใบอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่900ถึง1,100นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าเงินไหลมาด่างนะครับ ด่างขาวนะครับเพื่อนๆเป็นไม้ด่างสำหรับมือใหม่อันดับ2ของผมสำหรับเดือนสิงหาคมปี64นะครับเพื่อนๆเรามาดูอันดับที่1นะครับ อันดับสุดท้ายของเราครับ พบกับ เจ้าเงินไหลมาด่างเหลือง ฮอตฮิตมากๆในขณะนี้ของ ในเดือนสิงหาคมปี 64 นี้นะครับเพื่อนๆข้อดีเลี้ยงง่าย นะครับราคาสำหรับมือใหม่ก็จะอยู่หลักพันนะครับอย่างใบหนึ่งเนี่ยที่ผมเจอก็คือ 2,000 ถึง 4,000 ต่อใบนะครับสวยๆอย่างเนี้ย ก็ถึง 3,000 แน่ๆเจอแน่ๆนะครับอย่างนี้ฮะสวยนะครับ อย่างนี้ครับ ถึง 4,000 แน่ๆนะครับ ข้อเสีย ก็เหมือนกับเจ้าไหลขาวถ้าเราไปเลี้ยง ในแดดตรงๆนะครับใบเขาก็จะไหม้นะครับเราก็ต้องมานั่งตัดนะครับการให้น้ำ3 วันครั้งนะครับหรือดูวัสดุให้พอเขาแห้งแล้วเราค่อยลดเขาอีกทีนะครับ การขยายพันธุ์ก็ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวนะครับ2อย่างเป็นหลักถ้ามีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟก็ใส่ผสมมานะครับแล้วก็ ปุ๋ยก็13 13 13 หรือออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้า3 เดือนให้ครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องเยอะเราก็ดูตามฉลากที่เขาเขียนมาว่าสมควรให้เท่าไหร่ นะครับ ส่วน การขยายพันธุ์ เหมือนกันกับเจ้าด่างขาวนะครับ ตัดข้อตัดยอดนะครับแล้วก็ไปอบนะครับถ้าไม่อบก็จะมีวิธีอีกวิธีก็ เป็นการตัดล่อรากนะครับช่วงนี้นะเพื่อนๆตลาด ต้องการมากนะครับเจ้าเงินไหลมาด่างเหลืองต้นนี้ ไม่ใช่ต้นนี้หมายถึงว่าทุกต้นนะครับเพื่อนๆ ตลาดต้องการมากในช่วงเดือนนี้นะครับผมไปเดินดูตามตลาดนะครับตามตลาดคลอง15ตามตลาดต้นไม้ใหญ่ๆนะครับรวมทั้ง ห้องซื้อขายออนไลน์นะครับ ยังมีเพื่อนๆที่เอาออกมาขายกันน้อยนะครับราคาเขาก็เลยจะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ส่วนของผมก็ยังมีน้อยไม่เยอะเพราะผมไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะเพื่อนๆผมแค่เลี้ยงอยู่ข้างบ้านเหมือนกันนะครับสร้างเพิงขึ้นมาเพื่อ เลี้ยง ในช่วง โควิดนะครับก็หารายได้พิเศษจากการที่ รายได้ส่วนหลักใหญ่เราลดลงนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้นไม้สำหรับมือใหม่นะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้นะครับมีทั้งหมด5อันดับนะครับ ชนิดแรกอันดับที่5นะครับเจ้าฟิโลก้านส้ม อันดับ 4 นะครับเพื่อนๆ เบอร์เบอร์มาร์กหรือเบอร์มาร์กนะครับเพื่อนๆนะครับ อันดับ 3 อีพีด่างขาวนะครับ แล้วก็อันดับ 2เงินไหลมาด่างขาวนะครับ อันดับ 11111 นะครับ เงินไหลมาด่างเหลือง นะครับ สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้รู้แล้วว่า 5 อันดับที่เราจะมาทำเงินสำหรับพวกเรามือใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นฟาร์มใหญ่หรืออะไร เราก็ซื้อต้นแม่มา แล้วก็มาตัดขยาย ทั้ง 5 อันดับที่ผม แนะนำเพื่อนๆวันนี้ ยังทันความหมายของผมก็คือ ภายในเดือนหน้าเนี่ยเขาก็ยังฮอตฮิตอยู่ สามารถที่จะโพสต์ขาย แล้วขายง่ายเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆวันนี้ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับให้กับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จะได้ ทำคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆออกมาให้เพื่อนๆนะครับ และ ที่ลืมไม่ได้เลยฝากเพจไว้ด้วยครับเพื่อนๆเพจผมชื่อต้นไม้ของเมียนะครับเพื่อนๆก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆถ้าออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับ ถ้าเราไม่ออกเลยยิ่งดีนะครับปลอดภัยกับเรานะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงๆรวยๆปลอดภัยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ